น้ำมันแพงไม่แคร์ค่ะ เพราะนี่คือรถประหยัดน้ำมันที่สุดของ ฮอนด้า คันนี้ CityeHEV อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ เติมน้ำมัน 1 ถังวิ่งได้ไกลกว่า 900 กิโลเลยจ้า
Wow.
นี่ไม่ใช่ไฮบริดธรรมดา แต่เป็น Full Hybrid เลยนะคะ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวเลยค่ะทำให้ประหยัดน้ำมัน สามารถขับขี่ได้ประหนึ่งรถไฟฟ้าในโหมด EV Mode หรือได้อัตราเร่งเพิ่มขึ้นใน Hybrid Mode อยากจะใช้ความเร็วเพิ่มขึ้น อยากจะใช้การเร่งแซงใช้ความเร็วสูงใช้ในโหมดไฮบริดได้ค่ะ และ Engine Mode ค่ะ ใช้ความเร็วสูงคงที่ อันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ค่ะ Full Hybrid ของ ฮอนด้า ปรับเปลี่ยนได้ 3 โหมดอัตโนมัติเลยจ้า คุ้มมาก นอกจากเทคโนโลยีความประหยัดน้ำมันแล้ว ใครสนใจรถช่วงนี้นะคะสำหรับ City Hybrid ค่ะ เรามีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะ หรือถ้าเกิดต้องการออกรถแบบงบสบายๆ ออกรถดาวน์เริ่มต้น0บาทก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0%ก็มีนะคะ โปรโมชั่นพิเศษของแถมของแต่งอีกมาก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมทักหาออมสินได้เลยค่ะ ตามข้อมูลด้านบนนี้นะคะ รอให้บริการอยู่นะคะ สนใจ City Hybrid รุ่นไหนอยู่ ทักมาได้เลย รถมีพร้อมส่งมอบโปรโมชั่นดีมีพร้อมเสิร์ฟให้ออมสินฮอนด้าจ้า